ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้หนึ่งทุ่มกับสี่สิบเก้านาทีก็มาค่อนข้างดึกมากนะครับ เนื่องจากฝนเพิ่งจะเริ่มหยุดนะครับ เพราะว่าตอนมันตกมันตกหนักครับ ตกเป็นชั่วโมงกว่านะ แล้วก็ตกแรงนะครับ ก็อัดเสียงแข่งกับฝนไม่ไหวนะครับ ก็ต้องรอให้มันซา ใจก็คิดว่าถ้ามันไม่ซาไม่หยุดเนี่ย ก็น่าจะแค่ให้ทัศนะในกลุ่มไลน์โดยไม่ไม่ไม่อัดคลิปนะครับ แต่พอดีมันหยุดก็อ่ะขอเลทไปสักหน่อยนะครับ อาจจะไปถึงสองทุ่มกว่านะครับ คู่ที่เลือกมาวันนี้นะครับ ก็หลุดจากคู่เมื่อเช้านะครับ กลายเป็นลีลล์สตรอมเจอกับ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลนะครับ ในเวลาตีสองสิบห้านาที อยู่ในลีกนอร์เวย์เอลิเตเซเลียนนะครับนะคู่นี้นะครับราคาจากเมื่อช่วงเช้านะครับทำท่าจะแรงนะครับ เพราะว่าลีลล์สตรอมเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยต่อครึ่งบวกสิบแล้วก็ครึ่งควบลูกลบห้านะครับ แต่พอมาเมื่อสักครู่นะครับ ราคาเนี่ยหลุดเลยนะครับราคาเนี่ยจริงๆมันคือครึ่งลบห้านั่นแหละนะครับลีลล์สตรอมจากครึ่งบวกสิบเป็นครึ่งลบห้าเลยนะครับ เม็ดเดียวได้แค่แปดสองตอนนี้เม็ดเดียวได้เก้าแปดหรือเม็ดเดียวได้เต็มแล้วนะครับเขากดน้ำสองตังนะครับลีลล์สตรอมแทนที่จะได้ครึ่งน้ำแดงกลายเป็นเหลือเก้าแปดนะครับแล้วก็มีหน้าปอได้หกเก้ามานะราคาตรงเนี้ยอ่านใจก่อนอย่างแรกนะครับ ว่าไหลจริงไหมไหลลงจริงไหมหรือว่าไหลหลอกนะครับไม่ใช่ว่าทำท่าไหลลงแล้วเวลา <coughs> ลงสนามนี่ซัดแต่หัววันเลยนะลีลล์สตรอม <laughs> กรณีแบบนั้นก็มีครับ หลอกให้ตายใจนะครับ หลอกไปเชือดใช่ไหมเออทีนี้เดี๋ยวเราดูดูดูประกอบประกอบไปนะครับ แล้วเพื่อนๆค่อยๆใช้วิจารณญาณตัดสินใจดูนะครับ เมื่อเช้าเนี่ย <coughs> เลทเนี่ยชัดนะครับเลทนะชัดเลยว่าไอ้เจ้าลีลล์สตรอมเนี่ยน่าจะยิงได้นะครับ น่าจะยิงได้แล้วก็น่าจะเอาชนะได้นะเพียงแต่ว่าราคากับ handicap เนี่ยมันอาจจะชนะแบบเชือดเฉือนหน่อยนะครับ แต่พอมาราคาณตอนนี้นะครับและราคาณตอนนี้ต้องบอกเลยว่าการที่ลดราคาลงมาให้ลีลล์สตรอมเหลือครึ่งลูกนะครับ น้ำก็ลบสิบไปปลายปิ่มปิ่มลบห้าเนี่ยนะครับหน้าของ handicap ก็ดูไม่โอเค หน้าของ fixed odds ก็ยังดูไม่โอเคนะครับ ก็ยังดูไม่โอเค เพราะว่า rate เนี่ยมันค่อนข้างไม่ดีเลยครับ ของลีลล์สตรอมจ่าย หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ก็ถือว่าสูงมากนะครับ แล้วก็ จ่ายหน้าเสมอ ก็ยังดู ก้ำกึ่งนะครับ แต่ว่าของทางฝั่ง เค เอฟ ยู เอ็ม Oslo เนี่ยจ่ายต่ำเลยนะครับ ราคาเนี่ยทำท่าไหลมาดีแล้วไหลกลับมาที่ราคาเปิดเลยเท่ากันเลยเนี่ยเพื่อนๆนี่เห็นไหม เปิดกับราคาล่าสุดนะครับ ทีนี้ เหตุอะไรนะครับ เหตุอะไร ไปดูตารางนะครับ ตารางนี้จะบ่งบอกอะไรหลายอย่างนะ อ่ะที่ตารางนะครับจะเห็นว่า ลีลสตอมเจ้าบ้านเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด นะครับอยู่นี่นะครับ ลงเล่นไป สิบเอ็ด เกมชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง และแพ้ถึง หก นะครับ ยิงได้ สิบสาม เสีย สิบเก้า ผลต่างลบหก มีแค่ สิบสาม แต้มนะครับ ผลงานโดยรวมล่าสุดนะครับ ห้า เกมเนี่ยชนะ สอง แล้วก็แพ้ถึง สาม เลยนะครับ ในขณะที่ไอ้เจ้า เค เอฟ ยู เอ็ม Oslo อันนี้ต้องบอกว่า <coughs> เป็น น้องใหม่จาก อเดโคลิเคนนะครับ จากลีกล่างขึ้นมาสู่ลีก เอลิเตเซเลียนนะครับ น้องใหม่ตอนนี้ทำผลงานได้ดีนะครับ อยู่อันดับ เจ็ด นะครับ ลงเล่นไป สิบเอ็ด เกม ชนะ สาม เสมอ หก แล้วก็แพ้ สอง ยิงได้ สิบห้า เสีย สิบห้า นะครับ ผลต่างเหมือตัวเป็นทีมเดียวในลีกเลยนะครับ ที่ไม่ได้ไม่เสียนะครับ มี สิบห้า แต้มนะครับ ห้า เกมโดยรวมล่าสุดเนี่ยชนะ หนึ่ง เสมอ สาม และแพ้ หนึ่ง นะครับ จะเห็นว่า เค เอฟ ยู เอ็น Oslo เนี่ยหนักไปทางเสมอนะครับ หนักไปทางเสมอ แล้วก็เสมอมากที่สุดในลีก นั่นหมายความว่านะ ถึงแม้ผมจะไม่ได้ดูเขาเตะ แต่ผมก็เดาว่า เค เอฟ ยู เอ็ม Oslo น่าจะเป็นทีมที่ ไม่ได้เล่นไม่ได้เน้นเกมรุก คือเล่น เล่นครองบอลมากกว่า แล้วอาศัยจังหวะโต้กลับหรืออาศัยจังหวะ การผิดพลาดของคู่แข่งขันน่ะ นะ เพราะถ้า ออพอไม่ไม่ไม่บุกนะครับ แล้วก็เล่นเซฟเนี่ย ผลการออกเสมอมันก็เลยค่อนข้างสูงหน่อยเห็นไหม ผมเดาว่าอย่างนั้นนะครับ ผมเดาว่าอย่างนั้น ทีนี้ ไอ้ลีลสตอมเนี่ยปกติเนี่ย ผลงานมันเนี่ยมันอยู่เรียกว่า top five อยู่ในส่วนบนเลยนะครับ ถ้าตารางเนี่ย แบ่งเป็น สาม ส่วนนะ เดี๋ยว ห้า สิบ ประมาณเนี้ย ลีลสตอมเนี่ยจะอยู่ quarter แรกเสมอแทบทุกฤดูกาลเลยนะครับ มาฤดูกาลนี้พวกเขามาอยู่ quarter สุดท้ายเลยครับ ซึ่งผิดปกติ และที่ผิดปกติไปกว่านั้นนะครับ ก็คือลีลสตอมเนี่ย เล่นในบ้านตอนนี้ยังไม่เคยชนะใครเลยนะครับ นี่ นี่ ลีลสตอมอยู่บ๊วยนะครับ ลงเล่นเกมเหย้าในบ้านไป ห้า เกมเนี่ย ไม่ชนะใครเลยครับ เสมอได้เกมเดียวและแพ้ถึง สี่ เกมนะครับ แล้วก็เกมรุกยิงได้เพียง สาม ประตูเกมรับเสียไปถึง สิบสี่ นะครับ มีแค่แต้มเดียวนะครับ ดูครับ นี่คือความผิดปกติของลีลสตอมในฤดูกาลนี้ครับ มันไม่ใช่ตัวเขาเลยนะครับ ทีนี้ไปดูทางฝั่งของทีมเยือนน้องใหม่นะครับ น้องใหม่อย่าง เค เอฟ ยู เอ็ม Oslo นะครับ เอ่อ เป็นหนึ่งในสองทีมนะครับ ในการเล่นเป็นทีมเยือนแล้วยังไม่เคยแพ้ใครนะครับ ห้า เกมเยือนในฤดูกาลนี้นะครับ ชนะ สาม เสมอ สอง นะครับ แพ้ ศูนย์ นะ ยิงได้ เก้า และเสียเพียงแค่ สี่ ประตูนะครับ ก็แม่ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ทีมเยือนยังไม่เคยแพ้ใคร ส่วนไอ้เจ้าบ้านลีลสตอมก็ยังไม่เคยชนะใครนะครับ เพียงแต่ว่านะ เพียงแต่ว่า ผมพาไปดูตรงนี้แล้วกัน อย่าลืมนะ อย่าลืมนะว่าไอ้ทีมผลงานดีอ่ะมันคือน้องใหม่จากลีกล่างนะครับ เอ่อ แต่หลายท่านก็จะบอกว่านะ แต่มันขึ้นมาลีกใหม่แล้วเนี่ย มันก็ยังโชว์ผลงานได้ดีนะครับ แถมเจอกับทีมระดับหัวหัวเนี่ย เนี่ย เนี่ย เจอกับโบโดกิมอย่างเงี้ยเสมอได้นะครับ เป็นรองถึงขนาดลูกครึ่งควบสองเนี่ยเสมอได้นะครับ ไปถล่มโรเซนบอกได้ถึง สามหนึ่ง นะ ไปเอาบุกไปเอาชนะเฮาเกซุน หนึ่งศูนย์ บุกไปชนะชาร์ปบอก สองศูนย์ นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ พวกเขาทำผลงานได้ดีและยิงได้ทุกนัดที่เป็นทีมเยือนนะครับ ห้า เกมที่ผ่านมาเยือนเนี่ยยิงได้ทุกนัดนะครับ เออ เนี่ยจุดแข็งนะครับ ในขณะที่ลีลสตอมในบ้านก็ดูเลยครับ กระท่อนกระแท่นนะครับ กระท่อนกระแท่น แต่อย่าลืมนะครับ พวกเขาเจอทั้ง เอส เค บานนะครับ เจอทั้งโบโดกิมนะครับ เฟดดิกสตัดอย่างเงี้ยนะครับ เพราะงั้น ก็เจอแต่ทีมแข็งๆเหมือนกันนะครับ เจอแต่ทีมแข็งๆเนี่ยเห็นไหมโบโดกิม บาน เฟดดิกสตัด สามอันดับแรกอ่ะ ก็แพ้ไปหมดนะครับ เห็นไหม เนี่ย เฟดดิกสตัด บาน โบโดกิม นะครับ ก็ไม่รอดนะครับ เอ่อ เพราะงั้นเนี่ย ใครก็มองว่าวันนี้ลีลสตอมแย่นะครับ แย่ แต่ตัวหนึ่งที่ผมนำมาเป็นตัววิเคราะห์นะครับ ก็คือผลงานในบ้านของลีลสตอมก็อย่างที่บอกไปครับลีลสตอมมันอยู่ quarter บนตลอด ห้าอันดับแรกตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เกมในบ้านของลีลสตอมเนี่ยผมยกมา สาม ฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับ จะเห็นเลยครับว่า สิบห้า เกมเนี่ยลีลสตอมชนะดูดิ เก้าเก้าแปด นะครับ เก้าเก้าแปด นะ แล้วก็ การพ่ายแพ้ในฤดูกาลนี้ในบ้านนะครับ มันเทียบเท่า สาม ฤดูกาลก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าสถิตินี้ยังคงใช้ได้กับลีลสตอมเนี่ย หลังจากนี้นะครับ ยามลีลสตอมเล่นในบ้านนะครับ น่าจะชนะรัวๆนะครับ และผมก็มองว่านัดเนี้ยนัดน่าจะเป็นนัดที่พวกเขากลับมาได้นะครับ น่าจะเป็นนัดที่พวกเขากลับมาได้ ผมไม่เชื่อราคาไหลลงนะ ผมมองว่า ในความรู้สึกส่วนตัวผม ผมคิดว่ามันเป็นราคา ไหลหลอกไหลให้ตายใจกันแล้วกัน เออ นะ ผมคิดอย่างนั้นนะ คิดว่าวันเนี้ย ลีลสตอมอัดเต็มที่นะครับ อัดเต็มที่ ทีนี้ เอ่อ เราไปดูสถิติการเจอกันนะครับ เจอกันทั้งหมด ห้า เกมนะครับ ทั้งฟุตบอลถ้วย ฟุตบอลกระชับมิตร แล้วก็ฟุตบอลลีกนะครับ ปรากฏว่า ลีลสตอมค่อนข้างถูกชะตากับ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลมากนะครับ ชนะรวดทั้ง ห้า เกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการใดๆนะครับ แล้วก็ยิงเยอะ สังเกตครับ มีแต่ สาม กับ สอง หนึ่ง ก็ไม่มี อ่า มันอาจจะมาพลิกฟื้นนัดนี้ครับนะ ดูแล้วสถิติในบ้านก็ดี สถิติการเจอ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลก็ดีครับ ผมเชื่อว่าวันนี้ลีลสตอมเนี่ยมีดีนะ มีดีครับ พอไปดู rate นะครับ เราไปดูที่เมื่อกี้เราดูข้างบนไปหมดแล้วเนาะ ไปดูที่ correct score นะครับ correct score จะเห็นว่าทีมที่ยังไม่เคยแพ้ใครนอกบ้านอย่าง เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลนะครับ วันนี้ rate ราคาเนี่ยไม่เชื่อน้ำยาเลย ต้องใช้คำนี้ เพราะว่าดูอะไรดูเลยครับ โอกาสที่ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลจะบุกมาชนะเนี่ย แทบไม่เหลือไม่มีสูงมากครับ อันเนี้ยทะลุหมดเลยครับ ขนาดแค่ หนึ่งศูนย์ ยังจ่ายถึง สิบสอง เลยนะครับนะ ถึงแม้ว่าหน้าเสมอจะต่ำนะครับ แต่ว่าผมมองว่าโดยรวมแล้วโอกาสบุกชนะเนี่ย น่าจะตัดทิ้งไปแล้วครับสำหรับ เอ่อ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลนะครับ ทีนี้ เอ่อ เราไปดูดิ ใน Double Chance กับการเสียประตูไม่เสียประตูนะครับ ถึงว่าเคสนี้นะครับจะไม่ใช่เข้าสูตรเรา หนึ่งจุดศูนย์เอ็กซ์ นะครับ แต่ผมก็มองว่าไอ้ หนึ่งจุดหนึ่งสาม เนี่ยมันก็เป็นค่าที่ต่ำนะครับ แล้วก็เป็นค่าที่ทีมที่เหนียวแน่นอย่าง เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโล ไม่สมควรจะได้ หนึ่งจุดหนึ่งสาม เนี่ย เพราะมันยังไม่เคยแพ้ใครแล้วเสียนอกบ้านแค่ สี่ ลูกใช่ไหม แต่วันนี้ rate อะแบบขยับหนีเส้นยาแดงขึ้นมานิดเดียวเองนะครับ แล้วก็ไอ rate ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยที่จะเดินสวยๆหล่อๆออกไปโดยไม่เสียประตูเนี่ยยังคงสูงอยู่นะครับ เพราะงั้นผมยังมองว่าค่าสองตัวเนี้ยยังคิดว่าเป็นตัวที่ชี้ว่าวันเนี้ยไอ้เจ้าทีมเยือน เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลน่าจะต้องเสียประตูครับนะถึงแม้จะไม่ใช่ rate หนึ่งจุดศูนย์เอ็กซ์ ก็ตามนะครับ ผมคิดว่าวันนี้ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลจะโดนลีลสตอมยิงนะครับ ส่วนจะยิงมากยิงน้อยอันนี้ก็ต้องอยู่หน้างานแล้วนะครับ แต่มองแล้วว่ายิงแน่นะครับนะลีลสตอมน่าจะยิงได้นะครับ ทีนี้เราไปดูการชนะโดยไม่เสียประตูครับ จะเห็นว่าเห็นไหมนี่ก็ยืนยันอีกแล้วนะครับว่าทีมอย่างลีลสตอมที่ยิงใครไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็ไม่เคยชนะใครในบ้านเนี่ยนะครับ แล้วก็เสียมากมายถึง สิบสี่ ประตูนะครับ ดูดูดูสถิติได้นะครับ ในบ้านใช่ไหมเนี่ย ทีมระดับนี้นะครับ ระดับบ๊วยนะครับ ยิงได้แค่ สาม เม็ดและเสียถึง สิบสี่ ประตูเนี่ย วันนี้ rate ให้พวกเขาจะชนะนะครับ จะชนะทีมอย่าง เค เอฟ ยู เอ็ม Oslo ซึ่งยังไม่เคยแพ้ใครนอกบ้านแล้วก็เสียเพียง สี่ ประตูนอกบ้าน เอาดิ rate อะเห็นไหม จ่ายอย่างเงี้ยนะครับ แล้วโอกาสที่ไอ้เจ้า เค เอ็ม เค เอฟ ยู เอ็ม Oslo จะไม่เสียประตูเนี่ยดูนะ หกจุดแปด ก็มองว่าโอกาสเสียประตูสูงมากครับ เมื่อนำไปรวมกับตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเออแล้วก็ดูจาก correct score ซึ่งมันเป็นค่าที่สูงมากนะครับนะค่าที่สูงมากใน Double Chance ก็ทีมยังไม่เคยแพ้ใครอ่ะแต่ได้ rate ถึง หนึ่งจุดแปดหนึ่ง นะครับ เพราะงั้นผมดูโดยโดยคิดว่าดูโดยตัวเลขทั้งหมดแล้วนะ การไหลตรงเนี้ยผมมองว่าไหลให้ลงยังไง ผมว่า ลีลสตอมอย่างแรกเลย ไม่น่าจะแพ้ ไม่น่าจะแพ้ เค เอฟ ยู เอ็ม Oslo ในบ้าน แล้วก็โอกาสที่จะยิง เค เอฟ ยู เอ็ม Oslo เนี่ยสูงมากนะครับ นี่คือ สอง ตัวประกอบละ ทีนี้ไปดูราคา ราคามันมีหน้าครึ่งลูกกับหน้าปอนะครับ หน้าปอเนี่ยน่าอยู่นะ ค่อนข้าง safe หลายชั้นนะครับ ถ้าอยู่ได้ที่หน้าปอ ถึงแม้ว่าน้ำจะ หกเก้า เนี่ยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆที่มีหน้าบอร์ดในมือเนี่ย สามารถถือรอได้ก่อนนะครับ สามารถถือรอได้ก่อนน้ำเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้น ซึ่งผมมองว่าอยู่ในช่วง เจ็ดห้าถึงแปด เนี่ย ก็น่ากดต่อ ลีลสตอมนะครับ หรือจะกดที่ หกเก้า ก็ไม่น่าเกลียดอะผมว่านะ ถ้าเพื่อนๆมองเป็นการลงทุนสำหรับเพื่อนๆที่มีหน้าบอร์ดนะ ส่วนเพื่อนๆที่อยู่ราคาโต๊ะพับเนี่ย ผมก็ยังมองว่าครึ่งลูกก็ยังเป็นอะไรที่ได้ลุ้นนะครับ ยังเป็นอะไรที่ได้ลุ้น ยังเป็นอะไรที่มองว่าโอกาสของลีลสตอมมันมากกว่าทีมเยือน เค เอฟ ยู เอ็ม Oslo จริงๆวันนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองดูคู่นี้ผมขอเลือกต่อลีลสตอมทุกราคานะครับ แต่ถ้าเน้นได้เนี่ยเน้นไปที่ปอนะครับ ขอต่อลีลสตอมเจ้าบ้านนะครับนะเขียนลีลธรรมดาก็ได้มั้งนะครับ มันยาวไปนะครับ ขออ่ะเต็มเลย เดี๋ยวบางท่านไม่เข้าใจ ต่อเจ้าบ้านลีลสตอมนะครับ ทุกราคานะครับ ถ้าเน้นได้เน้นไปที่หน้าปอหกเก้าปอเจ็ดกว่านะครับถ้าเน้นไม่ได้ก็อยู่ที่ครึ่งลูกลบสิบลบห้าว่าไปนะครับอ่ะนี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์ในค่ำคืนวันนี้ครับ ตอนนี้สองทุ่มสี่นาทีแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับ หรือผู้ที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามนะครับ ก็สามารถขอความกรุณานะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ทีเด็ดน้ามูนะครับ ไลน์ ไอ ดี ทีเด็ดน้ามูนะครับ ที ดี อี ดี เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับ อ่า แต่ว่านะครับแต่ว่ามีคนแอดมาเยอะนะครับก็มีหลากหลายรูปแบบอันนี้ผมนอกเรื่องหน่อยนึงครับก่อนที่จะจบคลิปมีหลายรูปแบบทั้งคลิกมาขอฟรีบ้างซึ่งผมก็บอกว่ามันก็ลงให้หน้าช่องอยู่แล้วเพียงแต่จะลงช้าให้เท่านั้นเองก็ให้สิทธิ์สำหรับเพื่อนๆกลุ่มไลน์สมาชิกก่อนนะครับไม่ใช่ว่าไม่ลงแล้วก็ลงเนี่ยก็ไม่ได้ลงแบบกระชั้นชิดนะครับลงก็ลงหลังเพื่อนๆในกลุ่มไลน์เนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับก็ให้สิทธิ์เขาก่อนนะครับส่วนเพื่อนๆที่รอได้ก็ฟรีไปก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็มีหลายคนน่ะที่มันพฤติกรรมแบบแปลกๆเนี่ยไม่ใช่ว่าแอดไลน์มาแล้วคุยแล้วผมจะรับทุกคนนะไม่ใช่ครับ no ไม่ใช่นะครับมันดูด้วยความรู้สึกส่วนตัวผมด้วยนะครับดูด้วยเหมือนผมวิเคราะห์บอลน่ะผมก็วิเคราะห์คนเหมือนกันนะครับก็ถ้าไม่รับก็อย่าเสียใจนะครับก็ท่านเป็นยังไงก็น่าจะรู้ตัวดี <laughs> นั่นแหละนะครับเออนะไม่ใช่ว่าแอดมาเท่าไหร่ผมรับเท่านั้นนะไม่ใช่นะครับนะมันต้องมีการสอบสัมภาษณ์กันนิดนึงก่อนนะครับนะเพราะว่าเจอเจอบ่อยครับที่เข้ามาป่วนในกลุ่มนะครับเข้ามายุแยงสมาชิกเข้ามาดึงสมาชิกมันมีหลายรูปแบบเพื่อนๆที่อยู่ในวงการนี้แล้วก็เข้ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้ก็น่าจะเข้าใจน่าจะเห็นภาพนะครับเพราะงั้นในไลน์ส่วนตัวเนี่ยผมส่งให้ทุกท่านแล้วก็ไม่มีกลุ่มร่วมนะครับไม่มีการกลุ่มร่วมอ่ะนะส่งให้เฉพาะไลน์สมาชิกเท่านั้นนะครับอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ